พวกเราก็คือว่า happy มากๆเลย
Happy
ก็เลยอยากจะแต่งเพลงให้ Luxcell นิดนึงคุณย่ามีเพลงอะไรมามอบให้กับ Luxcell ไหมคะ
งั้นอันนี้ก็เริ่มก่อน
ได้เลย
อันนี้ต่อเป็นท่อนต่อไป
ได้ค่ะได้ค่ะมา
Lux like a lux like a lux lux
ยังไง
lux lux
ยังไงยังไง
ขอรักได้ไหมจะเอาไปใช้ได้หรือเปล่า
วาซานรักเซลรักรักรักเซลเธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่วาซานตอนที่ฉันมีนมอันแรก
ว่าซาน
นี่ไง เป็นครีมที่ทำให้เรารู้สึกว่า อุ๊ย อ่อนเยาว์เหลือเกิน พวกเราสองคนใช้แล้ว happy มาก ๆ เลย อยากให้คุณผู้ชมลองไปใช้กันสำหรับเซรั่มหน้าเด็กของจากเกาหลีดีๆ แบบนี้ เป็นนวัตกรรมเป็นเทคโนโลยีใหม่จากเกาหลีเลยสำหรับเซรั่มหน้าเด็ก
ถูกต้อง
ไปลองใช้กันเราลองแล้วคุณล่ะ ลองหรือยัง ลองหรือยังจ๊ะ
เอาลองแล้วนะ
ลองแล้วนะจะลองแล้วนะอ่ะจะมันจะไปยากยังไงก็เลยต้องลองสักที
Like a lux, like a lux, like a lux, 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 like a lux, lux, sell, like a lux, select, select.